สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็มาจากวิถีเล่าจื้อนะครับ วิถีแห่งยอดคนนะครับ เขียนโดยคุณพลฉลาดแพทย์และคุณธีรวุฒิปัญญานะครับ ก็ผ่านกันมาหลายบทความแล้วนะครับ บทความในวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือ ทุกสรรพสิ่งล้วนหวนกลับนะครับผม เขาบอกว่า เมื่อเข้าสู่สภาวะว่างเปล่าสุดขีด รักษาความเงียบสงบไว้สรรพสิ่งแย่งกันเจริญเติบโตนั้น สังเกตการหวนกลับของมันนะครับ สรรพสิ่งบนโลกแม้แต่ในจักรวาลล้วนอยู่ภายใต้วัฏจักรการเกิดดับทั้งสิ้น เมื่อเกิดขึ้นย่อมเปลี่ยนแปลงไปจนถึงขีดสุดแล้วก็สลายกลับสู่รากเหง้าเดิม จากนั้นก็เกิดขึ้นมาใหม่วนเวียนอยู่อย่างนั้นสืบต่อกันมา เมื่อใดก็ตามที่สรรพสิ่งเข้าสู่สภาวะว่างเปล่าอย่างที่สุด ก็จะเกิดความเงียบสงบ หากว่ารักษาความเงียบสงบเอาไว้นานสักพักหนึ่ง ย่อมจะเข้าสู่สภาวะที่หวนกลับ เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปซ้ำๆกัน ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในกฎของธรรมชาติ ชีวิตของเราก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือจากกฎเหล่านี้เลย เมื่อใด ที่มีการเกิดก็จะมีการดับตามมา เป็นสิ่งที่คนเราต้องเผชิญไม่ได้ต่างจากสรรพสิ่งอื่นใด แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าใครจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดี และทิ้งสิ่งอะไรไว้บางอย่างบนโลกใบนี้ได้มากกว่ากัน คนที่ใช้ชีวิตอย่างยิ่งใหญ่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนแม้จะดับสิ้นไปตามวัฏจักร แต่คุณงามความดีของเขาก็ยังคงเหลืออยู่ ต่างจากบางคนที่เกิดมาแล้วไม่ได้ทำสิ่งดีๆอันใดทิ้งไว้เลย เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เกิดมาแล้วก็ดับไปไร้ตัวตนหน้าที่น่าจดจำ ย่อมเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเวลาในชีวิตนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่บางคนหนักไปว่า เอ๊ะ ขอโทษทีนะครับ แต่บางคนหนักไปกว่านั้นคือเกิดมาแล้วสร้างแต่ความหายนะให้กับส่วนรวม ต่อให้ดับสูญไปแล้วก็ย่อมมีแต่คนสาปแช่งไม่เสื่อมคลาย การทำงานก็เช่นกันไม่ได้อยู่นอกเหนือกฎทางธรรมชาตินี้แต่อย่างใด เมื่อพบกับความสำเร็จก็ต้องพบกับความล้มเหลวตามมา เมื่อพบกับความล้มเหลวแล้วก็จะพบกับความสำเร็จตามมาเช่นกัน ทุกอย่างล้วนวนเวียนอยู่อย่างนี้ ดังนั้นหากว่าวันนี้ประสบความสำเร็จในการทำงานก็ควรเตรียมจิตเตรียมใจยอมรับความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้นในวันข้างหน้าด้วยเหมือนกัน ขณะเดียวกันหากว่าวันนี้ประสบความสำเร็จล้มเหลวอย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งท้อถอย หรือว่าหยุดการทำงานไปเสียก่อน หากยังตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เต็มแรงเหมือนเดิมสักวันหนึ่งความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นมาในอนาคตเป็นแน่ ผู้ที่ยึดติดกับความสำเร็จและความล้มเหลวในการทำงานมากเสียจนเกินไปย่อมเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตเลย เท่านั้นยังไม่พอยังจะส่งผลร้ายต่อสภาพจิตใจและความเชื่อมั่นอีกด้วย แน่นอนว่าชีวิตในการทำงานย่อมไม่เป็นสุข รู้จักอยู่ในสายกลางอาจเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนแต่หากทำได้ย่อมมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นจะประสบความสำเร็จอย่าดีใจจนเกินไปล้มเหลวอย่าได้ร้องไห้เสียใจมากเกินไปไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็จงให้ตั้งใจทำในสิ่งที่มีอยู่อย่างเต็มที่ที่สุด นั่นคือเคล็ดลับของการทำงานอย่างแท้จริงท่ามกลางกฎของธรรมชาติ ผู้ที่ใช้ผู้ที่ฉลาดย่อมเรียนรู้และเข้าใจหลักการเกิดดับของธรรมชาติและยอมรับกฎเกณฑ์ด้วยจิตใจที่น่าเคารพและเป็นกลาง โอ้โห สุดยอดนะครับบทความในวันนี้นะครับโอเคครับโดย งั้นผมจะสรุปเลยแล้วกันนะครับหัวข้อในวันนี้ก็คือ ก็ คือทุกคนน่ะเกิดมาก็ต้องตายครับถ้าพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับเกิดมาก็ต้องตายกันอยู่แล้วครับไม่มีใครไม่ตายอยู่แล้วนะครับแต่บางคนเขาก่อนเขาจะตายเขาสร้างบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะครับแม้เขาจะตายไปแต่เขาก็ยังสร้างคุณค่าให้กับผู้คน นะครับผมสำหรับผมก็อย่างนโปเลียนฮิลทุกวันนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่า สิ่งที่ท่านเขียนเรื่องราวเอาไว้เรื่องราวของคนสำเร็จที่ท่านนั่งทำมาตลอดทั้งชีวิตทุกวันนี้สร้างคนสำเร็จแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบผลงานของท่านจริงๆมีหลายคนครับมีเยอะมากอันนี้แค่ยกตัวอย่าง ก็คือนั่นแหละครับผมคิดว่าคนเราเกิดมาก็ควรจะลองทำอะไรที่มันแบบว่า ให้ประโยชน์แก่คนอื่นนะสักครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เพราะตัวผมเองที่ทำ YouTube อยู่อยู่นี้ก็ตั้งใจจะทำเพื่อคนอื่นเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็ จริงครับไอ้เรื่องที่เราแบบว่าไม่ยึดติดกับความสำเร็จจนเกินไปนะครับข้อ ผมเคยอยู่ในช่วงนึงที่อยู่ในจุดที่คลิปมันยอดวิวมันก้าวกระโดด แล้วมันก็ร่วงลงมาท้อมากเลยครับหยุดทำเลยหยุดทำไปช่วงนึงเลยผมจำได้เลยว่า อยู่ๆมันขึ้นไปเป็นหมื่นอ่ะจากหลักนุจากหลักสิบอ่ะขึ้นไปเป็นหมื่นแล้วพออยู่ๆมันตกกลับมาหลักสิบอีกรอบนึงอ่ะรับไม่ได้ครับเพราะว่า ใจมันคิดว่าเฮ้ยชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วดีแล้วแน่นอนต่ออย่างเนี้ยไม่ลำบากแล้ว ไม่ใช่ครับมันดีอยู่คลิปเดียวและคลิปอื่นมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม นั่นแหละครับความเป็นจริงแต่ว่าตอนนี้ move on จากความรู้สึกนั้นได้แล้วนะครับกลับมาทำอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วทุกคนน่ะมันก็อย่างนี้อยู่แล้วครับมันมีขึ้นมันมีขึ้นมันมีลงชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับขอแค่คุณทำต่อไปอย่างที่บทความเขาเอ่ยมาข้างต้นยังไงวันนึงต่อให้คนมาลงมาเนี่ยผมเชื่อวันนึงเดี๋ยวคลิปผมก็จะกลับไปเป็นหมื่นวิวอีก ถ้ายังทำอยู่อย่างเต็มที่แบบนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องราวจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็คุณสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม ไปแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม